สวัสดีครับพบกับรายการ Nick GOGO นะครับ วันนี้ เรากลับมาอยู่ที่สตูดิโอครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยคลิปมานานเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา unboxing แล้วก็ preview นะครับ exclusive มาก ๆ เลยนะครับ แบบ นาน ๆ ทีนะ จะเห็นคนไทยทำสักทีหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะที่พวกคุณเนี่ยจะได้มาดูผม unboxing แล้วก็ preview กันนะครับ ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับ นั่นก็คือ accessory ตัวที่เอ่อเหมาะกับ iPad Pro นะครับ มากที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Apple Pencil นะครับ กล่าวไว้ก่อนตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมขออนุญาตไม่รีวิว Apple Smart Keyboard นะครับ เพราะนอกจากว่าอืมเอ่อมันแพงเกินไปนะ แล้วก็แต่ถามว่าตัวนี้แพงเกินไปไหมก็แพงเกินไปนะครับ แต่ คือตัวเนี้ย เอ่อมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันไฮไลท์มากกว่าตัว Apple Smart Keyboard นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะซื้อได้ด้วยนะครับ คือ Apple Smart Keyboard เนี่ย มันเป็นแบบ มันก็เป็นแค่คีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเราก็สามารถซื้อแบบ third party ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ Apple Pencil จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นของมันอยู่นะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยใน Unboxing ตอนนี้นะครับ วันนี้จะเป็น Unboxing แล้วก็ Preview นะครับ จากเอ่อ iStudio by เอส พี วี ไอ นะครับ ดูเรามาเริ่มดูตัวรอบกล่องเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมี รูป Apple Pencil นะครับ อยู่นะครับ คือความจริงแล้วมันก็ยาวเหมือนกันนะ ที่ผมเคยไปลองเนี่ยมันก็ยาวเหมือนกันนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะติดราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตาม Apple Store ปกติในไทยนะครับ ตัวนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ ข้างๆก็จะมีเขียน Apple Pencil ทั้งสองด้านนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่เปิดนะครับ เป็นกล่องแบบสไลด์ออก ไม่ใช่กล่องแบบยกฝาเปิดนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีบอก serial number นะครับ เป็นเอ่อ Apple Pencil นะครับ ตัวนี้ผลิตวันที่ สาม เดือน สาม ปี ห้าเก้า นะครับ ใช้งานได้กับ iPad Pro อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวสเปคเนี่ยจะเจาะลึกที่หลังนะครับ ตอนที่ iPad Pro มานะครับ ก็จะมีรีวิว iPad Pro กับรีวิว Apple Pencil ด้วยนะครับ ตัวนี้โมเดล เอ หนึ่งหกศูนย์สาม นะครับ เป็นของไทยนะครับ ตัวนี้ไทยแท้นะครับ ซื้อมาจากที่ iStudio by เอส พี วี ไอ นะครับ วิธีการแกะนะครับนั่นก็คือคุณต้องกรีดพลาสติกตรงรอบๆที่แกะที่ดึงตรงเนี้ยออกให้หมด ซึ่งอันนี้แกะไปแล้วแหละตื่นเต้น อยากแกะก่อนมารีวิวก็ อ่า เออแกะก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าแกะแล้วเนี่ย กล่องก็ยังคงสภาพเหมือนใหม่อยู่ก็คือ Good as new นะครับ ก็จะมีที่ดึงแล้วก็ดึงออกมาเลย packaging เนี่ย จะสไตล์คล้ายๆกันกับ อ่า Apple Pen อ่า Apple Watch นะครับ เปิดออกมานะครับก็จะมีคำว่า Design by Apple in California นะครับ อยู่นะครับ จะมีที่ให้เราดึงมานะครับ ในตัวเลคเชอร์ตรงเนี้ย จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เป็นทั้ง accessory นะครับ แล้วก็ใบ warranty ต่าง ๆ เนี่ย อันนี้นะครับสองอันนี้นะครับคืออะไรนะครับ การชาร์จ Apple Pencil เนี่ย เราต้องเสียบ มันจะมี Lightning Connector อยู่ตรงตูดอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ขอโทษนะครับ ตรงตรงก้นมันอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ ที่เราสามารถที่จะเสียบ Lightning Connector แล้วเราก็สามารถที่จะชาร์จโดยใช้สาย Lightning Connector หรือไม่ก็ dock ก็ได้นะครับ ก็คือเสียบ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเสียบเฉพาะ iPad Pro อย่างเดียวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นทิปนะครับสำหรับแบบหัวหัวปากกานะครับ สมมุติถ้ามันแบบเสื่อมแล้วนะครับ หรือฝืดแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ Apple ก็แถมมาให้หนึ่งตัวนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะซื้อเพิ่มนะครับ ก็มีขายอยู่ที่ store นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทได้ สี่ หัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Quick Start Guide เล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเอ่อ Apple Pencil นะครับ ว่าชาร์จยังไง ใช้ยังไง pair ยังไง เดี๋ยวจะบอกทีหลังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ unboxing ก่อน แล้วก็มีใบรับประกันอะไรต่างๆนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเหมือนเดิมนะครับ ก็ warranty ยังคงครบเหมือนเดิมนะครับ ตามสูตรสไตล์ Apple แต่อันนี้ไม่มี Apple Sticker นะครับ เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็น accessory จึงไม่มีนะครับ คราวนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วล่ะครับตาดา นี่คือ Apple Pencil ของจริง ตอนแรกที่เห็นเนี่ย ในรูปยาวมาก เจอของจริงยาวมากนะครับ จะมีแถบให้ดึงนะครับ ก็ดึงก็ดึงเลยนะครับ อันนี้คือ Apple Pencil นะครับ ขออนุญาตไม่แกะพลาสติก อยากเก็บไว้ก่อน อยากเก็บให้มันใหม่ แล้วเดี๋ยวจะได้ใช้ตอนมันแอปเอ่อ iPad Pro มานะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาทัวร์รอบๆนี่กันเลยนะครับ มาทัวร์กันเลยนะครับ ตรงหัวนะครับจะมีเอ่อเป็นหัวนะครับที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้โดยมีไอ้หัว tips นะครับให้อยู่ข้างในเลคเชอร์แล้วนะครับ โดยเราสามารถหมุนได้นะครับ ลำตัวทำมาจาก เอ่อพลาสติกอย่างแข็งแล้วก็อย่างดีนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนการจับดินสอเลยนะครับ แบบนี้ เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนจับดินสอเลยนะครับ เหมือนเรากำลังจับดินสอเขียนอยู่เลยนะครับ ตรงหัวนะครับ เอ่อพูดไปแล้ว ตรง ตรงก้นของมันนะครับ ก็จะมีเขียนนะครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก โดยที่เขาจะเขียนคำว่า Apple Pencil อยู่จางๆ ตรงนี้ Apple Pencil และตรงหัวนี้นะครับ คือหัวที่ชาร์จดึงออกมา มันก็จะเป็นเอ่อหัว Lightning นะครับ ซึ่งมันจะมีสายที่มันจะมี accessory นะครับ ที่เป็นหม้อแปลงจาก Lightning นะครับ กลายเป็นพอร์ต Lightning เราสามารถเสียบได้กับสาย Lightning Connector ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียบชาร์จกับ iPad นะครับ หัวตรงนี้นะครับเป็นแม่เหล็ก พอเวลาเราแบบปิดนะครับ มันก็จะดูด นะครับ แบบนี้นะเห็นไหมมันดูด ชัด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 อ่าเห็นไหม มันเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ก็ แน่นดีนะครับ เป็นแม่เหล็กเกือบแรงสูงนะครับ ก็ไม่ได้แรงสูงมากนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ คือตัวเครื่องนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ตัวดินสอนะครับ Apple บอกว่าไม่ทำดินไม่ทำปากกาครับ ไม่ทำสไตลัสครับ แต่ทำดินสอครับ ตบมือให้กับความฉลาด Apple ด้วยนะครับ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็เนี่ยแหละครับ Apple Pencil นะครับ ที่ไม่คาดคิดว่าจะออก แต่ก็ออกมาจนได้นะครับ ก็ไปชมพรีวิวกันที่ iStudio by เอส พี วี ไอ กันเลยนะครับ ไปเลยฟิวพบกับรายการ Nick GoGo นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวนะครับ เป็น Hands on Apple Pencil นะครับ ที่เมื่อกี้นี้นะครับ เราได้เพิ่งวาดรูปไปนะครับ อันนี้ให้ชื่นชมผลงานกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องสเปคของมันนะครับ อันนี้คือหน้าตานะครับ Apple Pencil
อยู่ที่ ไอ ซี โอ เอส พี วี ไอ นะครับ
ไอ อันนี้คือหน้าตา Apple Pencil นะครับ แท่งยาวแต่จับถนัดมือมากนะครับ มันคือดินสอครับ สตีฟ จ็อบส์บอกว่าเราจะไม่ทำปากกาหรือสไตลัสนะครับ แต่อันนี้ที่มันออกมานั่นคือดินสอครับเผอิญสตีฟ จ็อบส์ตายไปก่อนก็เลยไม่ได้บอก อันนี้อาจจะเป็นมุกๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ <laughs> เฮ้ๆตบมือให้กับความฉลาดตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาเอ่อเริ่มกันที่ฟีเจอร์กันเลยนะครับ ฟีเจอร์แรกนั่นก็คือสามารถรับแรงกดได้นะครับ ไปที่โหมดดินสอนะครับ อันนี้คือรันโดยโปรแกรมโน้ตของ Apple นะครับ ก็เราสามารถกดแรงกดได้นะครับ เบาแรงนะครับ เบาแรง เบาแรง เบาแรงนะครับ สามารถรับแรงกดได้นะครับ แล้วฟีเจอร์ที่สองนะครับนั่นก็คือสามารถเอ่อปรับองศานะครับ เป็นการแรงเงาคล้ายๆแรงเงานั่นแหละนะครับ สามารถแรงเงาได้นะครับ ตามแรงกด ถ้าเราเบามันก็จะไม่เห็น ถ้าเรากดแน่นๆ มันก็จะเห็นเป็นลายแรงเงาเลยแหละ มันคือดินสอนะครับ ปากกาก็ใช้ได้ครับ ปากกาก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เปลี่ยนสีได้ด้วย สีมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ
ใช่เขียน
สีมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ
คุณภาพการเขียนเป็นไงบ้าง
คุณภาพการเขียน
ทดลองดู
ลื่นนะครับ ถามว่า เอ่อ มันเป็น อ่า คือมันให้ฟีลเหมือนเขียนกระดาษธรรมดา
เราลองดู demo เลยได้ไหมครับ ลองเขียนเป็นไงครับ
ได้ครับ ไฮไลท์
เขียนแบบ
มีอย่างหนึ่งคือไฮไลท์นะครับ ก็สามารถทำให้มันหนาๆได้ ทำให้มันแคบๆได้ ทำให้มันหนาๆได้ หนาๆนะครับ แคบๆ แคบไปหนา แคบไปหนานะครับ จะ
แล้วก็โน้ตล่ะครับ ที่ใช้ในการจดบันทึกเป็นไงบ้าง
ถ้าใช้ในการจดบันทึก สมมุติจะจดบันทึกว่า list ไปเที่ยวอ่ะนะ list ไปเที่ยวนะ ให้ความรู้สึกเหมือนเขียนลงไปในกระดาษอะของจริงเลย อ่า list ไปเที่ยว สมมติมีหนึ่ง มีเสื้อผ้า สองชุด สองเสื้อนอน อีกหนึ่งชุด
เยี่ยมเลยให้ความรู้สึกไวมากเหมือนการเขียนดินสอจริง
เสื้อ เหมือนงานเขียนดินสอจริงๆเลยนะครับ แล้วเราสามารถไฮไลท์ได้ด้วย สมมุติเราอยากเน้นอะไรมากๆ อย่างเช่น เรากลัวลืมเสื้อนอน ไฮไลท์ จับมันไฮไลท์เลยแบบนี้นะครับ คือมันเป็นดินสอแท่งหนึ่งที่มันมีพวกปากกา มีไฮไลท์ มีดินสอภายในแท่งเดียว
แล้วการวาดรูปล่ะครับเป็นไงบ้าง
การวาดรูป การวาดรูปนะครับ ทำได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ การวาดรูปเดี๋ยววาดรูปให้ดู อ่านั่นแหละครับ มันยังมีฟีเจอร์เนี่ย คืออันนี้คือในแอปนะครับ เป็นฟีเจอร์ไม้บรรทัดนะครับ เราสามารถจับไปด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเขียนไปได้ด้วยนะครับ สมมุติแบบนี้ วาดเป็นพวกก้อนอิฐ จับตั้ง การลบก็ทำได้ ลบเป็นเส้นตรง ถ้าแบบนี้คือมันจะลบแรงๆ เบี้ยวนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เนี่ย เราสามารถเอามือทาบได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ตามองศาที่เราเขียนได้ อยากแรงเงา อ่ะ เนี่ย ถือว่าดีเลยนะ เดี๋ยวให้ดูที่ผมวาดรูปนะ เมื่อกี้นี้คือผมวาดรูปไว้อะ นี่ อันนี้คือฝีมือผมวาดรูป ก็อันนี้คือรูปที่ใช้ Apple Pencil
ครับ
สวยมากนะครับ ก็แค่นี้แหละครับสำหรับการพรีวิวนะครับ ไปเจอกันที่สตูดิโอต่อเลยเป็นยังไงกันบ้างครับ ดูรีวิวกันจบแล้วใช่ไหมครับ ดูพรีวิวกันจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวจะเอารีวิวมาให้ดูนะ รอช้าๆนะแป๊บนึง อย่าเพิ่งกด subscribe นะ บ๊ายบาย